ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ มะม่วงครับมะม่วง เป็นมะม่วงพันธุ์ลูกกลมนะครับ ชื่อเรียกเป็นแบบเป็นทางการ ก็จะเป็นชื่ออีกชนิดหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ครับ ซึ่งมะม่วงชนิดนี้มีชื่อพันธุ์ว่า R2E2 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไง คือกล่องนะครับกล่องแพ็กเกจมาอย่างดีครับ
ว้า ว
ลูกมันเริ่มเลยครับ ลูกหนึ่งนี่น่าจะเกือบกิโลได้ครับ นี่พร้อมรับประทานเลยครับ สำหรับ1กล่องนะครับ อันนี้เป็นสวนพี่สาวผมเองครับ ก็มีอยู่ เขาจะคิดเป็นกล่องกล่องละ18กิโลกรัมนะครับ กล่องหนึ่งประมาณ25ลูก นี่ครับ นี่คือลักษณะลูกของมะม่วงพันธุ์ R2E2 ครับ เดี๋ยวเราต้องลองปอกกินกันครับ ครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ได้ทานมะม่วงไปนะครับ มะม่วงพันธุ์มหัศจรรย์นะครับ ก็ อร่อยมากครับ เป็นมะม่วงที่ไม่เละ ถึงแม้ก็จะสุกนะฮะ เป็น มะม่วงที่สุกแล้ว แต่เนื้อค่อนข้างแน่น ให้รสสัมผัสที่นุ่มละมุน ไม่เละในปากครับ หยิบจับง่ายไม่เละติดมือ แล้วก็ ในต่อหนึ่งลูกเนี่ย เมื่อเทียบกับน้ำหนักลูกแล้วเนี่ย ให้ปริมาณเนื้อเยอะกว่า พันธุ์อื่นๆที่ผมเคย รับประทานมา ก็ แนะนำครับให้ลองทานกันดู ราคาก็ไม่แรงด้วย เพราะว่าช่วงนี้ พี่สาวผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ ติดตาม รายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็กราบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ